สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับครูเอกนะครับ ในวิชาภาษาไทยในชั่วโมงที่ 14 นะครับ ในเรื่องของคำที่มีความหมายโดยตรงและโดยนัย ชั่วโมงที่ 14 คำที่มีความหมายโดยตรงและโดยนัยนะครับ เรื่องนี้ง่ายมากๆ ง่าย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 นะครับ เรามาดูกันเลย ต่อมาเรามาดูตารางที่ครูได้พิมพ์มาให้ ตารางสองตารางนะครับ ตารางแรก ตารางทางฝั่งด้านซ้าย ตารางทางฝั่งด้านซ้ายก็คือคำที่มีความหมายโดยตรง ก็คือไม่ต้องแปลหรือตรงตัว โดยตรงก็คือเราไม่ต้องแปลใหม่อะแต่เรามาดูตารางทางด้านขวา ก็คือคำที่มีความหมายโดยนัย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความหมายแฝงคำที่มีความหมายโดยนัย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความหมายแฝง อันนี้ต้องแปลเพราะว่าความหมายไม่ตรงตัว ฉะนั้นความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัย มันมีความแตกต่างกันนิดเดียวก็คือ ถ้าเป็นความหมายโดยตรงโดยตรงนะ ไม่ต้องแปล แต่ถ้ามันเป็นความหมายโดยนัยหรือความหมายแฝง มันจะไม่แปลตรงตัว ถ้าพูดแล้วอาจจะไม่เข้าใจ ครูจะยกตัวอย่างมาทั้งหมด 4 ตัวอย่างนะ 4 ตัวอย่าง ให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจและนักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมามาดูตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างแรก เขาบอกว่ามะนาวมีรสเปรี้ยว มะนาวมีรสเปรี้ยว แต่อีกช่องหนึ่งทางด้านขวาเขาบอกว่า เธอแต่งตัวเปรี้ยวมาก เธอแต่งตัวเปรี้ยวมาก ทางด้านซ้ายมะนาวมีรสเปรี้ยว คือคำว่าเปรี้ยวทางด้านซ้ายที่ครูเขียนด้วยตัวอักษรสีเขียวๆเนี่ยมันคือความหมายโดยตรง ก็คือความหมายของคำว่าเปรี้ยวจริง ๆ ก็คือมีรสเปรี้ยว แต่ทางด้านขวาเธอแต่งตัวเปรี้ยวมากเนี่ยคำว่าเปรี้ยวเนี้ยไม่ได้หมายความว่ามีรสเปรี้ยวนะ ก็คือแต่งตัวเปรี้ยวแต่งตัวแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ยยั่วยวนดึงดูด มันต้องตีความไปแบบอีกขั้นหนึ่ง ตีความหมายของคำว่าเปรี้ยวออกไปอีกขั้นหนึ่ง นี่คือความหมายโดยนัยหรือความหมายแฝง ต่อมาดูตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 ทางด้านซ้ายบอกว่า ฉันเห็นดาวอยู่บนท้องฟ้า ฉันเห็นดาวอยู่บนท้องฟ้า ทางด้านขวาบอกว่า น้ำตาลเป็นดาวโรงเรียน น้ำตาลเป็นดาวโรงเรียน นักเรียนสังเกตคำว่าดาวทั้งสองประโยคนะดาวในคำที่ครู ทำเป็นตัวหนังสือสีเขียวก็คือดาวตัวนี้คือดาว หมายความว่าดาวที่อยู่บนท้องฟ้าจริงๆ แต่ความหมายทางด้านขวาที่ครูทำเป็นสีม่วง ดาวตัวนี้ไม่ได้หมายถึงดาวบนท้องฟ้า คือมันเป็นความหมายโดยนัยหรือความหมายแฝง เราต้องตีความไปอีก ดาวก็คือคนที่โดดเด่นน่ะ คนน้ำตาลก็คือคนที่โดดเด่นในโรงเรียน นะนี่คือความหมายแฝง ต่อมา ตัวอย่างที่ 3 เต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืน เต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืน อีกตัวอย่างหนึ่งคือ เธอทำงานช้าเป็นเต่าเลย เธอทำงานช้าเป็นเต่าเลย สังเกตคำว่าเต่าสองเต่า เต่าในช่องที่เป็นตัวสีเขียวเนี่ย จะเป็นเต่าที่หมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเต่าในคำที่เป็นสีม่วงที่ครูทำเป็นสีม่วง มันคือเต่าที่มีความหมายโดยนัยหรือความหมายแฝง ในที่นี้เต่าก็หมายถึงเชื่องช้า ทำงานชัดช้า ชักช้านั่นเอง นะต่อมาสุดท้ายตัวอย่างสุดท้าย ฉันชอบกินหมูกระทะ ฉันชอบกินหมูกระทะ กับอีกตัวอย่างหนึ่งคือ การบ้านวันนี้หมูจริงๆ การบ้านวันนี้หมูจริงๆ คำว่าหมูที่ครูทำตัวเน้นเป็นสีเขียว คือหมายถึงหมูจริงๆ หมายถึงเนื้อหมูจริงๆ เนื้อหมูที่มาจากหมูจริงๆ แต่คำว่าหมูที่ครูทำเป็นสีม่วง ฝั่งขวา มันไม่ได้หมายถึงตัวหมูจริงๆ มันหมายถึงหมูที่แปลว่าง่าย แปลว่าง่ายก็คือการบ้านวันนี้หมูจริงๆ ถ้าแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือการบ้านวันนี้ง่ายจริงๆ นี่แหละคำที่มีความหมายโดยตรงกับคำที่มีความหมายโดยนัย หรือความหมายแฝงก็แตกต่างกันแค่นี้เองนะครับ ก็คือความหมายโดยตรงก็คือไม่ต้องแปลก็คือตรงตัว แต่ความหมายแฝงคือเราต้องตีความแล้วก็แปลไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งครูว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องฝึกวิเคราะห์ประโยคบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้โอ้โหงานง่ายมากๆ ให้นักเรียนลอกตารางนี้ลงบนสมุดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูด้วยนะครับใครที่ไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยอยากจะซักถามก็ซักถามมาที่ LINE ส่วนตัวครูได้เลย หรือว่า Facebook ครูได้เลย ครูยินดีตอบเสมอนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดี